รอเป็นพิเศษ
เอาหมวกด้วยแม่
พี่ชัย มันหายหายจะเอารองเท้า
คืนนี้คนหนึ่งหาแพง
ก็ไม่แน่นะ
ตามรอนะวันนี้นะครับ สุดแล้ว
ไม่รู้แกไว้ข้างใน
ได้
ข้างนอกผมคิดว่าไม่เหลือแล้วล่ะ
แล้วรองเท้าที่ผมหายนี่เสียง
วันนี้เป็นวันพิเศษ
น่าจะนะ
อันนี้
พิเศษจริงๆ
ปกติไม่ค่อยแต่งแบบนี้ไม่แต่งเลยไม่ใส่แบบนี้นะอันนี้คือเต็มชุดเต็มชุดมากแล้วก็
อ้าวปีใหม่ดีไม่ดีเป็น
ในด้วยนะ
ฟัง
ใส่เข็มขัดนะ
ระวังให้ดีนะ เดี๋ยวจะมีคนใหม่นะวันปีใหม่
ร้อยนะครับ
ใช่ไหม
คืนนี้สงสัยเปลี่ยนไป
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นอะผมไม่ทันข่าว
ย่างหมูทั้งตัว
ย่างหมู
ย่างหนู
หมู
อ๋
ย่างหมูทั้งตัวหนูเห็นไหมถามนะแล้วช่างตั้มก็เลย
ไก่สั่งทะลุเลยไหมเนี่ย
ที่จริงนะชุดนี้ต้องใส่ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะว่า
ใช่ใช่ใช่
ใส่ผิดวาระโอกาสนะนี่
อ๋อรุ่นไหน
ทำงาน
15 ปีใช่ limited นะครับ
ผมไม่ธรรมดา
ตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
ทำไมหน้าเข้มจัง มาดเข้มมาก
แค่เอาโลโก้นี่ก็โอ้โห ใช่ครับ นี่แหละ
45 ปีของแม็กตัวนี้นะ
ไม่ต้องทำดีนะครับไม่เอาไอ้ตัวตะเข็บแดงมานะ
ไม่
นี่โอ้ยเดี๋ยวข้างหลังโอ้ย
โลโก้
นี่
ราคาเท่าไหร่
กว่านะครับ
โอ้ยราคายังไม่แกะ
ไหน
4,400ครับโอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ตั้มทำไมเขาแกะรู้ไหมกลัวเขาจะไม่รู้จักราคาใช่ไหม
มันเขาเย็บมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กระดาษ
โอ้ลืมแกะกระดาษออกนะครับ
ราคายังติด
ลืมแกะกระดาษออกนะครับ
กลัวเขาไม่เห็น
ช่างตั้มลืมแกะนะครับ
ไม่เป็นไร
ก็เลยรู้ราคาเลยนะครับโอ้โห
เดี๋ยววันไหนพี่พอลี่ซักก็บอกผมหน่อยก็ได้นะว่าซัก
รุ่นนี้เขาไม่ซักนะพี่
เหรอ
รุ่นนี้เขาไม่ซักกัน
เอา
ใส่ตลอดชีวิตยังไม่ได้อะ
วันไหนซักบอกนะครับ
ตากก็จะหัวที่นอนนั่นแหละ
วันไหนซักบอกนะ จะมาแอบ
แล้วไม่น่าไว้ใจเนาะ
เพราะว่ามีตัวเดียวในกลุ่มบอกด้วยนะ
ไม่ได้นะนี่ถ้าใครใส่แบบนี้เนี่ยแสดงว่าโอ้โหแล้ว
เขาบอกว่ายิ่งเก่ายิ่งเป็นราคา
ใช่
วันนี้
เหมือนรีวายแดง
เต็มค่ะ
เป็นหมื่นนะยิ่ง
เหมือนเขาฉลองของแม็กอะไรพวก45
โอ้โห
ลวด
ไม่ยังอันนี้ดึงออกแต่ว่าป้าย
กระดาษ
เอาแมงทับพลูมาแล้วครับคุณช่างตั้มเร็ว
ไป
แล้วเจ้าบ้าน
เข้าไป
ไปหาดูสิไปหาขอบคุณครับแม่
รอไหมแม่ครู
ทำไมไม่ใส่
พอรู้เลยนะ
รู้สึกว่าแมงกะพรูก็มีนะ
แมงตะพู
หรือเปล่าเมื่อเช้านะ
แมงตะพูไปเปลี่ยนใหม่
แมงกะพรูก็มี
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ไปเปลี่ยนไปชุดหล่อมาไปเร็ว
ชุดเลยใช่ไหมชุดแม็ก
เจ้าภาพเนี่ย
จริงๆต้องใส่นะงานมันเกิดเมื่อคืนชุดนั้นน่ะ
ใช่
แต่ทำไมต้องเอามาใส่ก่อนงานมันเกิดแล้วก็รู้สึกไม่แห้งหรือเปล่า
ไม่แห้ง
ไม่แห้ง
ซักนะแมง
เราไม่ให้ซัก
คือถ้าพวกนี้มันจะไม่ค่อยซัก
ตลอดชีพ
คือถ้าซักตรงนี้ก็เดือนละ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ซักไม่ต้องซักอะดี
ไม่เป็นไรผมเดินไปเดินมาบ่อยแถวเนี้ยมันขยายไซส์ได้ครับ
แมงทับพลูไม่ต้องซักหรอกต่อไปนะตลอดชีพเลย
ตลอดชีพเลยนะฮะ
ใช่เอายันตั้งได้อ่ะ
ตั้งเยอะ
ใช่โอ้โห
สรุปเรื่องอะไรเพิ่งมา
อันนี้ถอดยังไม่ได้ซักก็ยังตั้งได้
สรุปคืออัน
เขาเห็นสุดหล่อเขาลงมาจากเครื่องบินเมื่อกี้นี้ป่ะ
ราคา
ป้ายราคายังอยู่ข้างหลัง
กางเกง
ซักก็ต้องซักแห้ง
กางเกงตัวละ4,400
ไม่ค่ะป้ายอยู่ใต้เข็มขัด
limited ทำมาจำกัดทำมาแค่ 45 ตัวใช่ไหม
จะเอาเชือกฟางมัดเอา
ประมาณนั้นแหละมั้งหนูก็ไม่รู้
ปกติจะเอาเชือกฟางมัดเอา
ฉลองครบ45 ปีของแม็ก
ดูอีกรอบนึงหน่อยปกติแม็กมันต้อง
ทำมา limited นะครับผมไม่รู้
ข้างหลัง
ไม่มั่นใจว่า
หันหลัง
หันหลังหันหลัง
ทำมา
เนี่ยจริงๆเข็มขัดมันต้องเข้า
ในประเทศไทยนี่กี่ตัว
เพื่อจะได้โชว์โลโก้ของเขา
เอาพี่ชัยแต่งตัวให้
เป็น limited
เอาไหมเอาไหมถอดไหมถอดไหม
ถอดเลยครับถอดตรงนี้เลยไม่ผิด
ถอดเลย
เอา
พี่มานี่สอนให้หน่อยครับ
ไอ้ผู้ช่วยผู้ช่วย
นี่ต้องอย่างนี้นี่ครับของ limited
เพราะว่าแกไปเอาเข็มขัดไปบังป้ายนะครับ
4,500ผมก็นึกว่ากรีดกราดอะไร
หัวกระเดิด
ทำตั้ม
หมุนรอบตัวเองทีนี้จะได้เห็น
นี่
โอ้การ action อีก
พระเอกเกาหลี
มีอะไรเกิดขึ้นวันนี้
ตามเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปใกล้จะปีใหม่นะ
วันนี้มาในมาดสุขุมมากเลยนะครับ
ทำตัวใหม่
ตั้ม
มอซอนะคะ
ช่างตั้มมาในมาดสุขุมมากเลยนะครับ
มาแค่จำนวนจำกัดเหมือนรีวาย
เหมือนฉลอง
ใช่มันฉลองทุกรอบของเขา
45 ปีฉลอง45 ปีของเขา
จำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายต้อง
พี่น้องเขาจะให้เบิ่งรองเท้า
ไม่ต้องเน้นใบหน้า
อย่าย้ำเลย
นี่กางเกง
ไม่แมทนะคะไม่แมท
เพราะถ้ามันหายนี่รู้เลยใช่ไหมฮะถ้าใครใส่ในกกอกนี่รู้เลยของผมนี่แหละครับ
ในโกโก้รู้สึกว่าน่าจะมีตัวเดียวนะ
มีคนเดียวในกกอก
นั่นไงฮะ45 ปี
ยีน
มันไปดูนะก็เหลือสองตัวเนี่ยมันขามันก็จะยาวหน่อยมัน
เหลือ ตัวละรุ่น
แล้วจะแบกหมูอีกไหมวันนี้
ถ้ายี่ห้อตัวนี้หมดนะผม
ชุดนี้แบกหมูไม่ได้นะ
ช่วงนี้คือแต่งตัวมานั่งทานเป็นแขกนะ
เปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะ
ใช่เปลี่ยนรองเท้าด้วย
มันหมดแล้วบ่ครับช่างตั้มมันหมดแล้วบ่กางเกงเนี่ย
เบิดคือว่ามันหมดเลยนะมันใส่ยังไง
อันนี้น่ะไปซื้อที่อันอะไรนะโรบินสัน แล้วมันมีแขวนอยู่รุ่นละตัว มันมีสองรุ่น
เขาบอกว่าหมดแล้ว
คือครับมันจะเป็นบูธโชว์ที่ว่ามันเป็นรุ่น limited อ่ะ
อืม
มันจะมีแค่สองตัวสองรุ่น อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นไม่ใช่ริมแดง
เฮ้ยผมคิดออกแล้วพี่นายสกินให้ได้นะผมนะ
มา
แต่กินไม่ได้เพราะว่านี่ปักเลย เป็นแบบปัก
ใส่ไปหน้ากับกางเกง
ตะกินใส่เสื้อเลย
ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเวลาเดินทางไม่พอนะถอดปุ๊บมีคนเอาเลยถึงใส่ก็เอานะครับ
เขาปล้นแล้วเลย
ใช่เขาปล้นเอากางเกงครับเขาไม่ได้ปล้นคนหรอกครับเขาปล้นเอากางเกงนี่แหละ
เดี๋ยวในกางเกงในเลยโรงพยาบาล
รักษาดีๆนะครับถ้าเขารู้กันนี่ไม่ได้เลย
นี้นะคะก็พี่ตั้มก็ทำให้เห็นเรื่องต้อนรับปีใหม่เนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้อนรับปีใหม่
ไม่ได้ใส่หรอกใส่
ปกติไม่แต่งตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะแต่งตัว
เชื่อกับผมนะเขาหารูปทั้งวัน
หา รูปสกีไม่เจอหาจนแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ว่ารูปนี้น่าจะเป็นในรอบหลาย ๆ ปีที่เขาถ่ายคู่กัน ว่าเขาจะมาทำเสื้อกับผมนี่หาแล้วหาอีกไม่เจอรูปที่ถ่าย
สองวันหารูปหาทุกโทรศัพท์ทุกเครื่องหาโอ้ยมี
นั่นแหละ
และอีกอย่างเวลาก็ไม่เอื้อเนาะเพราะงานต่างคนต่างก็มี
เขาก็เป็นคนอายกล้องนะ แต่ก่อนเขาจะไม่อย่างนี้ ตั้งแต่เขาทำ YouTube อะเขาเริ่มแบบกล้าแสดงออก
เห็นไหม
แต่ก่อนนี่น่ะพูดถามคำตอบคำไม่มีหรอกพูดยาวขนาดนี้ค่ะ
แสดงให้ถึงว่าคนจะต้องกล้าถ้ามาจับงานนี้ ไม่ว่าช่างตั้มแม่ครูก็เหมือนกัน แต่ก่อนเนี่ยโอ๊ยเนี้ยไม่อายแต่เดี๋ยวนี้โอ๊ย
เราก็พยายามปรับตัว
ใช่ใช่ใช่นานได้เห็นความคิดที่
เพราะว่ามันอยู่ในคนในหมู่มากเนาะเราก็พยายามปรับตัวไปนะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
นี่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ